มาลุ้นกันนะครับจะเอาลงได้ไหม เอาลงอีกแล้วลงอีกแล้ว เอาหายไปแล้วนะครับ เอาขึ้นกลับมาอีกแล้วครับ ไม่เอ็นดีไหมขึ้นลบขึ้นลบโอ้ขึ้นกลับมาอีกแล้วครับโอ้ยเอาลงไปอีกแล้วครับ เอาขึ้นกลับอีกแล้วครับ